แล้วเห็นแล้วดูว่าน้ำหนักได้ดูอ่องตูจังหวะแรกไม่เกี่ยวยังทันนะครับหาเดเล่กระชากแล้วปล่อยให้กับทางกันโนบุโลติดศิลาเห็นได้ไหมครับที่อ่องทู ลงมาตั้ง สารัตเป็นกับสลิงคานให้อ่องทูโอ้พื้นที่มี ดูว่าอ่องทูไหลมากันโลให้มา ทิ้งที่ว่างให้อ่องทูเหลี่ยมนี้ศิลามันจะมีล้ำหน้าก่อนแล้วครับ น่าจะล้ำหน้าของอองทูก่อนแล้วเนี่ยครับ
ครับ แหมเดี๋ยวเช็คตำแหน่งการยืนครับอ่องทู บอลออกตัวมาก่อนนะครับ รับชัดเจนครับจังหวะนี้
สุริงานก็จ่ายช้านิดนะครับไม่ได้ เล่นสั้นๆบอลซ้ายอองทูไปกับบอลได้อยู่แล้วครับข้างในมีแล้วเลือกหักข้อให้คาบาตี้ ได้เทคสองของทางเทมตี้แล้วอองทูเอียงทางขวาปั่นโค้งสุดสวยเลยครับโอ้โห ลูกเก่งอองทู
มาได้ในนาทีที่ 80 นะครับอองทูครับทำประตูที่ 2 ของเขาในฤดูกาลนี้ครับที่ตัดบอลได้ดีนะครับ
ใช่ครับ
และให้จังหวะแรกนี่ก็น่าจะได้ประตูก่อนแล้วล่ะครับสุดท้ายนี่ก็เอาจนได้ที่อองทู ไปเสียบอลกลาง
ตัดมาอองทูได้ลุยมาแล้วครับ ลองบอลดวลกับทางปวีจิ้มทิ้งได้ จากที่ขาดว่าธีรทรไม่อยู่แล้วยังหาใครไม่ได้นะครับมาจังหวะอองทูโชว์ครับโชว์จุดโทษหรือไม่ ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ครับผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไร
ชับปุยก็ไม่
โรลเลอร์พลึงไปมาปามาได้เข้าทางของคาราโบเอว่าแต่ เป็นต้องทูที่มาช่วยแก้ไขจังหวะสุดท้ายได้ฉิวเฉียดหน้า ข้างในมีครับมีเฮเบอร์ตี้ดูน้ำหนักถึงด้วยครับทางขวาข้างในอองทูไปแล้วมีมาด้วยมีเดเล่ด้วยเฮเบอร์ตี้ไม่ให้ก็ลูกนี้ออกมาให้ตรงนี้ก็นิ่มๆ 2-0 โอ้โหต้องชมเฮเบอร์ตี้ที่เป็นจังหวะจากโคนได้เหลือเกินจริงๆครับ
โอ้จังหวะสวนกลับของเมืองทอง
คนของเฮเบอร์ตี้นะครับตั้งแต่จังหวะที่ได้บอลมาเนี่ย
นี่ครับบางวลำให้มาก็สวยนะครับแล้วเฮเบอร์ตี้ดูความเร็วครับข้างหน้าเนี่ยอองทูวิ่งทำทางไปแล้วนะครับบุนโนกาโลด้วย เลือก speed แล้วโอ้โหถวายใส่พานทองให้กับอองทูเลยครับ แบบนี้ก็ไม่พลาดแล้วครับ
ก็ต้องชมตำแหน่งการมาของอองทูเลยนะครับ
ใช่ครับ
ที่ให้เบอร์ตี้ก็จ่ายไม่ยากเพราะเพื่อนมาอยู่แล้ว
และผู้เล่นของชัยนาทเองก็ถอนลงมาไม่ทันนะฮะ
ใช่ครับ
กลายเป็นอองทูที่มายิง2นัดติดแล้วครับ ได้รับความไว้วางใจแล้วก็ไม่ทำให้กลางหน้าผิดหวังครับอองทู
นะก็เป็นเฮเบอร์ตี้ที่ ทั้ง
ไปครับธีรศิลป์มงตั้งมาปตี้แตะมาแล้วอองตูยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห แม่สาวเท้าเข้าไปนี่เซ็งนะครับ
ตอนนี้บอลยาวของ ทางฝั่งของธีรทรเริ่มได้ผลเลยครับ ธีรศิลป์ให้เฮเบอร์ตี้ต่อที่อองทูและซัดลูกนี้ บอลเนี่ยพุ่งตรง
ของทางก็มาแล้วลูกนี้น้ำหนักขาดแล้วก็เลี้ยวเสียบอลให้กับทางอองทูอองทูยังไปได้ คลองบอลเจอ สองด่าน ย้อนหลังก็โดนปั๊มทิ้งนิดบอลตักได้ด้วยอาดัมเท้าอดัมไหลไปติด สารัตแล้วทีนี้อองทู ทางขวามีเพียบแต่เลือกลึกเลือกทางลึกให้เบอร์ตี้มันลึกไปครับ ย้อนมาซ้ายอองทู ได้ทูไกลๆเนี่ยเฮเบอร์ตี้อยู่นะครับ ย้อนมาให้
ตนุกรานไหลมาเฮเบอร์ตี้อองทูซัดตรงตัวทศพรได้ครับตราดโอ้โหโขกนี่ไม่โดนอองทูติดเครื่องแล้วครับหยุดอยู่หรือเปล่านภัสอองทูให้มาเฮเบอร์ตี้ ฟาวครับ